โดยสบายดีพี่น้องสบายดีทุกหม่องทุกบ่อนพบกับช่องซันอ้างเลยพี่น้อง ก็มื้อนี้สิไปซื้อของพี่น้องไอ้ของขาดร้านหลายอย่างเนาะของขาย ก็ ย่างไปพี่น้องเอ้ยบ่มีรถเนาะ รถคันเก่าน้ำมันหมดพี่น้องไปบ่ฮอด ก็เลยได้ย่างไปส่วนรถ บ่าวซิงเพิ่นก็ไปน่ะเนาะเพิ่นไปม่วนน่ะพี่น้องเอ้ยก็เลยได้ย่างไปเนาะ ย่างแข่งแดดไปพี่น้อง รถคันเก่า น้ำมันหมด ติดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เลย อันย่างไปเนาะย่างไปบ้านพู้นแหละพี่น้องบ้านโนนสว่างพู้นแหละเนาะ ไปซื้อของอยู่ห้าง เพราะว่าเพิ่น อยู่ห้างใหญ่เพิ่นเนาะ ย่างตามทาง ย่างตามถนนใหญ่พี่น้องเอ้ย เผื่อฮอดก็เมื่อยหอบพู้นแหละพี่น้อง รถบ่มีเนาะก็เลยได้ย่างไปมื้อนี้ สีครึ้มๆคือฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ทนเบิ่งทนชมกันไปก่อนเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ของ โทรศัพท์สนางมันบ่กันสั่นเนาะถ้านางย่างมันก็จะสิสะเทือนแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็สิสั่นๆเนาะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะถ้าหากว่า ทุกหม่องทุกอัน เบิ่งแล้วก็ลายหูลายตาแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ทุกหม่องทุกบ่อน ย่าง กว่าสิฮอดพี่น้องเอ้ย ค่อยย่างไปนี่แหละ เมื่อยก็เซาพี่น้อง ย่างไปซื้อของเนาะ รถ ถีบก็บ่มีรถจักรยานก็บ่มีพี่น้องเอ้ย รถจักรก็มี อยู่แต่ว่ามันติดบ่ได้เนาะน้ำมันหมด เราก็เลยต้องย่างไป ก็สิบ่ไกลปานใดดอกพี่น้องเอ้ยย่างก็ ประมาณสองหลัก สองกิโลพี่น้อง มาเด้อไผกะ มาเด้อมาเด้อไผสิมาย่างเป็นหมู่ชาวนางเนาะไปซื้อของพี่น้อง อยากมีเงินเด้เนาะพี่น้อง สิซื้อรถจักสิบคันสาวคันนี่ รถรถก็บ่แม่นรถหยังดอกสิเลือกเอาโลดพี่น้องเอ้ยอยู่ห้างคันบ่แพงดอกคันละห้าพันสิบพันนี่แหละ เว้าเล่นๆพี่น้อง ทางเฮาย่างทางเที่ยวทุกมื้อเนาะช่วงนี้ก็โควิดก็ระบาดหลายแล้วพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็เบิ่งแยงสุขภาพกันแหน่เด้อพี่น้อง ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน สวัสดีปีใหม่ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องทุก บ่อนที่รับเบิ่งรับชมช่องสาวนางเนาะ บ้านก็สิเงียบๆแหน่พี่น้อง อันเสียงเพลงบ่แม่นเสียงเพลงหยังดอกพี่น้อง มีงานเนาะบ้านบ่าวบอยเพิ่นมีงาน งานผูกกอดงานผูกแขนพี่น้อง อู้ยพี่น้องเอ้ยแมงสร้างหลายขนาดเลยพี่น้องย่างมาเพิ่นมาเจอเนาะ ก็สิมืดๆแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อย่างมาก็ได้ครึ่งทางเลยพี่น้อง ใกล้สิฮอดจุดหมายแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดจุดหมายปลายทางเลยย่างมาได้ครึ่งทางเลยพี่น้องเอ้ย มาเจอ ต้นคูนเนาะ แมงสร้างหลายขนาดพี่น้องหมายตาไว้พี่น้องเอ้ย มือหนามือหนา ย่างมาฮอดครึ่งทางเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดแล้วแหละพี่น้อง อ้าวผู้ใดอะนะพ่อผู้ใดในกลางทางพี่น้อง ไปซื้อของฮะไหนคง
อ้าวมึงย่างมาซะ
รถตุ้ยน้ำมัน
โอ้ย เฮ้ยสิพาไปเนี่ย ไปซื้อหยัง
ไอ้ซื้อหัวใจมาแต่ซื้อของแล้วก็สิมาเอาถ่านอีกพี่น้องเอ้ย จกถ่านจกเตา ยกเอาทีละหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่จับยาวไปเลย พาไปในย่างไปพี่น้อง คุณพ่อเบาไก่อยู่กลางทางเพิ่นก็เลยพาไปซื้อของก็เลยได้มาไวเนาะพามา ก็เลยไปถ่ายเนาะ ถือของ นั่งรถน้ำเบาไก่มาพี่น้อง มาฮอดเทือนแล้วก็มาเอาถ่านพี่น้องเอ้ยจากเตา เตาเผาถ่าน ไปดัง ย่างจามหนึ่งลูกซีด ของที่เราไปซื้อเมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง ที่จะนั่งย่างไปซื้อแหละพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นมานั่งรอเอาจานเนาะก็เลยมาจกถ่านไปดังค่ะเพิ่นสินั่งขาเอาเพิ่นน่ะอืมหน้าแหละหน้าดำมาแหละแข่งแดดว่าซั่นได้พี่น้องที่จริงก็ดำมาแต่เกิดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหลุดเบิ่งแตกกระจายนั่นได้ก็อย่าพาว่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อก็ว่าถ้าเอาอันเกิดเป็นได้ก็ขอโอ้ให้พี่น้องทนเบิ่งทนเจอกันไปก่อนเนาะโทรศัพท์มันสิวูบวูบวับวับพี่น้องโทรศัพท์ก็สิวูบวูบวับวับเนาะโทรศัพท์บ่ชัดเจนปานใดอุ้ย เอาส่งก่อนนะคะ ก็ได้ดังก่อน สำหรับคลิปนี้สาวนางก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวนางเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขๆทุกคน ไปเลยพี่น้อง